โอ้โห ไก่เอ๋ย ใครเจ้า ใครเจ้านี่ <laughs> ใครเหรอ ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีนอนบนในปุ้งกี๋ กับใครนะ เดินมาใครเอ่ย ส้มทอง ส้มทอง น้องส้มทองเดินมาหาพี่ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีอยู่ในปุ้งกี๋ กับน้องทอง เพื่อนทองก็มา น้องทองก็มา น้องทอง ส้มทอง ทรัพย์ทวี <laughs> เด็กๆ ก็มากัน น้องใครอยู่ตรงโน้นนะ นู่น นั่นใครเอ่ย สามสี สามสีใหญ่ สามสีใหญ่อยู่ตรงนั้น มาเล่นกันตรงนี้ โอ้โห เด็กๆ มาเล่นกันตรงนี้ สนุกกันดีไหมลูก สนุกกันดีไหม เอาแล้วนี่ใคร <laughs> นี่ใครนอนตรงนี้ บุญชอบ บุญชอบนอนตรงนี้ บุญชอบ ทองเข้ม ส้มขาว ทอง ทองอ่อน ใครนอนบนเก้าอี้อีก สมบุญกับบุญสม สมบุญกับบุญสมอยู่บนเก้าอี้ <laughs> แย่งเก้าอี้กันนะ แย่งเก้าอี้กัน นี่สมบุญ นั่นบุญสม นี่ใครเอ่ย ดำขาวเล็ก ดำขาวเล็กอยู่นี่ ดำขาวเล็ก น้องเทาขาว เทาขาวนั่งอยู่ตรงนี้ เทาขาวนั่งอยู่ตรงนี้กับ นี่ใคร นี่เทา เทาเล็ก เทาเล็ก นี่ใครเนี่ย ดูหน้าหน่อยสิ อุ๊ย น้องมณีนิน มณีนิน เล่นกันตรงนี้เนาะ เล่นตรงนี้ครับ ก็เด็กๆ อยู่กันธรรมชาติ สุขใจสบายกาย วิ่งเล่นกันสนุกสนาน ณ สนามหญ้า เด็กวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ แมวน้องไก่อยู่ด้วยกันตรงนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอทุกท่านจงมีความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ ครับ ก็ขอยุติไว้ที่นี้ไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ